KTC รีวิวโรงแรม 5 ดาวเปิดใหม่ใจกลางพัทยาที่บอกเลยว่า vibe ดีมาก ที่นี่คือ Meliá Pattaya Hotel โรงแรมภายใต้เครือ Meliá ที่มีสาขาอยู่ทั่วทุกมุมโลก พิเศษสำหรับบัตรเครดิต KTC รับส่วนลดห้องพัก 10%เมื่อจองตรงกับโรงแรม ห้องพักที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ตกแต่งในดีไซน์ร่วมสมัย มาพร้อมหน้าต่างบานใหญ่ที่มองออกไปเห็นวิวทะเลแบบพานอรามา ในห้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และเซอร์ไพรส์กับเค้กสุดพิเศษ เติมความโรแมนติกให้กับคู่รักที่มาพักผ่อนที่นี่ หรือจะเพลิดเพลินไปกับห้องอาหารแบบ all day dining สไตล์เมดิเตอร์เรเนียนที่เสน่ห์สาเร่ รับรองว่าต้องติดใจ ยังมีบีชคลับสุด glam ที่สามารถนั่งรถกอล์ฟจากโรงแรมมาได้เพียงไม่กี่นาที พร้อมให้บริการเครื่องดื่ม signature ทั้งค็อกเทลและม็อกเทล ชิลริมหาดได้แบบมีระดับสุดๆ อีกหนึ่งมุมชิคที่สายคอนเทนต์ไม่ควรพลาดคือโซนสระว่ายน้ำของโรงแรม จะว่ายน้ำอาบแดด หรือนั่งชิลพักผ่อนแบบนี้ก็เลิศ ปิดท้ายวันด้วยดินเนอร์มื้อพิเศษที่ห้องอาหารจีน ยี่ถง Chinese Restaurant and Sky Bar อาหารจีนรสชาติเยี่ยมเสิร์ฟพร้อมวิวสุดอลังการแบบนี้ แถมยังมี Sky Bar ด้านบนให้ขึ้นไปชมวิวพระอาทิตย์ตกได้อีกด้วย มาสัมผัสประสบการณ์ทั้งหมดนี้ด้วยตัวคุณเองที่ Meliá Pattaya Hotel